เนี่ยนะฮะจังหวะรถติดนะฮะแต่มี ควายนะฮะเปิดทางมาตัวหนึ่ง นะฮะเนี่ย รถติดเพราะพวกมึงไงไอสัตว์ โอ้มันสันดานชิบหายขอโทษนะครับที่เล่นโทรที่ จับโทรศัพท์มาถ่ายเนี่ย รถติดเพราะพวกนี้จริงๆนะฮะ ทนไม่ไหวแล้วเส้นนี้มันติดประจำเลยนะฮะเส้นนี้ เนี่ยแล้วก็มีคนตามมาแล้วเนี่ย เห็นไหม ขออนุญาตนะขออนุญาตผมไม่มีกล้องหน้ารถนะฮะผมจำเป็นต้อง ถ่ายวิดีโอจากกล้องโทรศัพท์นะฮะ จะมาประจานในพวกควายเนี่ย เนี่ยแม่งเปิดไหลทางเองเลยเนี่ยเอา สันดาน